มากันที่ข่าวจีนกันบ้างดีกว่านะคะ Xu Weizhou ค่ะ แจ้งข่าวจดทะเบียนแบบสายฟ้าแลบเลยละค่ะ ทำเอาโลกโซเชียลจีนลุกเป็นไฟหลังจากเมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา Xu Weizhou หรือโจโจ หรือว่า Timmy Xu ดาราศิลปินหนุ่มจีน ซึ่งโด่งดังเปรี้ยงปร้างจากซีรีส์วายเรื่อง Addicted เมื่อปี 2016 จนกลายเป็นคู่ขวัญกับหวงจิงหวี ได้ลัดฟ้ามา meeting ที่เมืองไทยแล้วก็มีเปิดคอนเสิร์ตในไทยหลายครั้งนะคะ ล่าสุดได้แจ้งข่าวแต่งงานอย่างกระทันหัน เนื่องจากเขาคนนี้ยังไม่เคยเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวเองมาก่อน โดยในโพสต์นั้น Xu Weizhou เลือกโพสต์ในเวลา 13.14 ในจีนเนี่ยความหมายก็คือตลอดไปหรือว่า forever ภาพประกอบโพสต์ที่เป็นภาพมือของเขากับภรรยาถือสมุดเอกสารที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าทั้งคู่จดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แคปชั่นว่า ชีวิตผมช่างโชคดี สิ่งเดียวในชีวิตผมที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือคุณ จากตรงนี้ก็เลยทำให้ชื่อของ Xu Weizhou รวมถึงผลงานสร้างชื่ออย่างซีรีส์ Addicted รวมทั้งคำ search เกี่ยวกับภรรยาของเขาขึ้น Hot Search หรือคำค้นหายอดนิยมในโลกโซเชียลจีนทันที โดยเกือบทั้ง 10 อันดับแรกเป็นคำค้นหาเกี่ยวกับข่าวนี้ทั้งหมด โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับตัวภรรยาของเขา เพราะไม่เคยมีการให้รายละเอียดใดๆเกี่ยวกับเธอคนนี้ อย่างไรก็ตามหลังจาก Xu Weizhou โพสต์แจ้งข่าวจดทะเบียนสมรสก็เลยมีการเปิดเผยจากชาวเน็ตจีน ที่ระบุว่ารู้เรื่องราวการคบหาของคู่นี้มาก่อน และตอนนี้ก็พอจะสามารถเปิดเผยให้ได้ทราบกันแล้วว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนนอกวงการรู้จักกับ Xu Weizhou มาตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 4 ปี ก่อนจะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลาย โดยต่างเข้าเรียนที่สถาบันด้านการแสดง Shanghai Theater Academy Affiliated Senior High School เหมือนกัน อายุก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่คาดว่าการคบหากันฉันคนรักน่าจะเกิดหลังจากกลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อจบการศึกษาไปแล้ว ปัจจุบันทั้งคู่อาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเกี่ยวกับช่วงเวลาการคบหานั้น ชาวเน็ตก็คาดเดากันจากข้อความแจ้งข่าวแต่งงานที่ Xu Weizhou ระบุว่า มีเพียงคุณคนเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยในชีวิตผม รวมทั้งข้อความแจ้งข่าวของทางเอเจนซี่ของ Xu Weizhou ที่ระบุว่า เวลาช่างผ่านไปรวดเร็วนัก แต่นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุด นั่นแปลว่าคู่สามีภรรยาหมาดๆคู่นี้น่าจะคบหากันมาได้พักใหญ่แล้ว ช็อกไปเลย